กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Mob Pets กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย เอางานเข้าแล้ว โอเคผมก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มไปแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการใช้ของต่างๆนะแล้วก็ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูทั้งหมดนะ ก็คือมันต้องปลดล็อกเลเวล5เพื่อปลดล็อกเหมือน skill ใหม่นะ แล้วก็มีตอนเลเวล10จะปลดล็อกเป็น skin ใหม่นะครับผมเป็น skin พิเศษ ซึ่งอันเนี้ย ผมอาจจะไม่ได้ให้ดูเพราะว่า ผมไม่รู้จะอัพเวลยังไงอะให้มันเร็วๆอะคือผมลองไปหน่อยนึงแล้ว มันต้องอัพเวลแบบโอ้โหช้ามากถ้าผมลองให้ดูก็คือ น่าจะนานดังนั้นผมจะให้ดูแค่วิธีการเล่น add-on ตัวนี้คร่าวๆเท่านั้นเองฮะ ก่อนอื่นเลยพอเราเริ่มมาให้เรามา craft ไอตัวดาวนี้ก่อนนะ ดาวอันนี้จะเอาไว้ tame โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ฮะ พอเรา craft มาเสร็จแล้วมันจะได้คาถาแบบนี้มาด้วยนะฮะคือมันแถมมาคู่กันเลยจริงๆเราไม่ต้อง craft อันนี้ก็ได้นะเนี่ย ก็คือไม่จำเป็นต้อง craft ฮะหรือถ้าเราเผลอทิ้ง เราก็ craft ตามนี้ได้เลยนี่ฮะ ก็คือใช้เป็นไม้2แล้วก็ดาวที่ craft มาเมื่อกี้เนี้ย1อัน โอเคเดี๋ยวผมขอเอาดาวมาเพิ่มหน่อยนะ แล้วก็ต่อไป จะเป็นคล้ายๆกันก็คืออันนี้ดาวไว้ข้างบนใช่ไหมอันนี้เอาดาวไว้ข้างล่างฮะ อันนี้เอาไว้ใช้ skill โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธี craft กัน ก็คืออันนี้เอาไว้ใช้ skill แต่ก็อย่างที่บอก skill มันปลดล็อกตอนเลเวล5ดังนั้นไอ้คาถาเนี้ยออกคำสั่งเริ่มต้นนะเริ่มต้นคือออกคำสั่งให้ม็อบไปตีได้ อันเนี้ยผมค่อนข้างจะชอบตรงที่เราให้ม็อบไปตีได้ด้วย คือก่อนหน้านี้มี add-on สัตว์คล้ายๆกัน แต่ม็อบตีไม่ได้นะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ฮะ เป็นเหมือนลูกบอลคิ้วบอลเป็นเอาไว้เขาเรียกไงเอาไว้เก็บม็อบเข้ามาฮะ โอเค พอเรา craft แล้วเราก็จะได้คาถาคืนมาด้วยนะคาถานี้จริงๆไม่ได้หายนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนมันเริ่มเยอะเกินละ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการใช้งานคร่าวๆวิธีการใช้งานเริ่มต้นก็คือใช้คาถาสีเหลืองนี่ฮะ สีเหลืองในการ เปลี่ยนสัตว์ให้เป็นสัตว์ไอ้นี่ฮะใน add-on ตัวนี้แล้วก็ให้ดาวปุ๊บนี่เป็นการ tame แล้ว คือง่ายมาก แล้วก็ถ้าเลือดลดหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน สามารถ ผมรู้สึกว่าจะสามารถให้อาหารเป็นอาหารปกติได้ด้วยนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเปิด game mode หน่อย โอเคแล้วก็ อาหารปกติอย่างพวกเนี้ยเนี่ยพวกข้าวอย่างเงี้ย ให้เพื่อฟื้นฟูเลือดได้นะครับผม แล้วก็นี่ วัว พึ่มโอ้ยดูดิ แจ่มป่ะ นี่ฮะ แล้วก็ tame โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขออัญเชิญ ผมก็เปิด game mode อยู่แล้วนี่ เดี๋ยวอัญเชิญม็อบมาหน่อย แล้วผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่าม็อบทุกตัวเนี่ย สามารถเขาเรียกว่าไงอะ สามารถ tame ได้ทั้งหมดเลย ก็คือม็อบในเกมเกือบทั้งหมดสามารถจับให้เป็นสัตว์เลี้ยงแบบ cute pet แบบนี้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองจากไอ้ซอมบี้นี้ให้ดูเลยแล้วกัน แล้วก็พึบ เห็นอะไรไหมฮะ ได้หมดเลย คือได้หมดเลยจริงๆ แล้วก็ดี tame ปึ๊บ โอ้โห ยังแจ่ม แต่เขาเรียกไงอะไอ ความกลัวพื้นฐานยังอยู่นะ ความกลัวพื้นฐานคืออย่างเช่น creeper กลัวแมว มันยังกลัวแมวอยู่นะครับผม ต่อให้เป็นร่างนี้ก็แล้ว ก็ยังกลัวแมวอยู่ โอเค อ่ะ หมู โอ้เจอหมูพอดีนะฮะ นี่ครับ แล้วก็วิธีการออกคำสั่งให้ตี ใช้เป็นนี่ฮะคาถาสีชมพูนี่ กด ปึ๊บ กดตีไปเลย เห็นไหมฮะ ม็อบจะวิ่งตีตาม นี่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มี skill โอ้ เฮ้ย เจ๋งนะ เหมือนจะมี skill พิเศษเฉพาะตัวด้วยนะเนี่ย น่าสนใจดีฮะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ลองให้ดูทั้งหมด แค่ให้ดูคร่าวๆฮะ แล้วก็เดี๋ยวลอง heal แป๊บนะ heal นี่ไง ให้เป็นข้าวเพื่อ heal ได้นะ พอเรา heal เสร็จแล้ว เนี่ยฮะ มันจะกดไม่ได้แล้ว มันก็จะกลายเป็นสั่งให้นั่งแทนนะ โอเค ทุกตัวหรือเปล่า อ้าว อีกตัวหนึ่งซอมบี้นี่ก็ขยันวิ่งเหลือเกิน โอเคฮะ ผมลืมให้ดูนี่ฮะ ไอ้ cube ball cube ball มันสามารถกดตีนะฮะ เพื่อจับม็อบเข้ามาในนี้ได้ โอเค แล้วก็สามารถใช้กระทาเริ่มต้นเนี่ย ไอ้กระทาสีเหลืองเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราถือไว้ในมือ เห็นอะไรไหมฮะ ถ้าเราถือไว้ในมือมันจะโชว์เลเวลมาด้วยนะครับผม แล้วก็เหมือนจะโชว์หลอดเลือดมาด้วยนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม สั่งให้ตีซอมบี้ใหม่ก่อนอะ นี่ฮะ เห็นไหมเลือดลดเลือดลด โอ้ พอเลือดลดแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวให้ข้าวปึ๊บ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  แล้วเลือดก็กลับมาเต็ม อย่างนี้เลยก็คือง่ายๆแค่นี้เลยฮะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลา ก็เดี๋ยวผมเอาตัวใหญ่มาเลยแล้วกัน dragon อ่ะ ลองเป็นตัวใหญ่ไปเลย มังกร Ender โอเค แป๊บ Enderman เฮ้ย Enderman ได้ปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ Endermite อ่ะ ลองให้หมดเลยพวกเนี้ย เฮ้ย เหมือนมังกรจะ โอเคเฮ้ยโอ้ยบินบินบินมันบินหนีมันบินหนีแป๊บนึง อุ้ย เฮ้ยเอาจริงๆนะ ถ้ามังกรตัวใหญ่ได้ผมว่าได้ทุกตัวจริงๆ <laughs> เนี่ย แล้วเราสั่งยังไงเนี่ย ไม่ต้องเทมเหรอหรือยังไง แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลอง เรียกซอมบี้มาหน่อย แล้วก็เอามาให้ออมสั่ง เอ๋ ยังไงอ่ะ อ๋อ hitbox อยู่ข้างล่างโอเคโอเคโอเคผมก็งงอยู่หา hitbox ไม่เจอฮะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่นไฟได้ เฮ้ยอันนี้เจ๋งกว่าที่คิด ผมไม่คิดว่ามันจะพ่นไฟได้ เฮ้ย <laughs> แล้วดูดิวิ่งวิ่งเหงื่อแตกเฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอเคอ้าวตุยเลย ไม่นะซอมบี้ฉัน โอเคฮะ ดังนั้นผมจะสั่งให้มังกร อยู่เฉยๆไปก่อนแล้วกันนะ อันตรายจริงๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสั่งยังไงเนี่ย โอเคให้นั่งอยู่เฉยๆไปก่อน แล้วก็อันนี้คือเหมือนจะเหนื่อยแล้วนะครับผมเราสามารถอุ๊ย มีหน้าเท่าด้วย แป๊บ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 เดี๋ยวขอให้อาหารแป๊บนะ ซอมบี้ให้อะไรเป็นอาหารอะ ดาวเหรอ โอเคให้ดาวได้นะ แล้วก็อะไรอะเหมือนหวาดกลัวน่ะ อย่าบอกนะกลัวมังกรน่ะ มาวิ่งออกมานี่ วิ่งออกมาวิ่งออกมา โอเค เหมือนจะไม่หายไงทำยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะสั่งให้นั่งพักเหรอ นั้นสั่งให้นั่งพักไปก่อน โอเคเมื่อกี้นี้ผมไปเปิดอ่านคู่มือมานะครับผมมัน เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีอาการเหนื่อยหรืออะไรทำนองนี้เราต้องสั่งให้ ม็อบนั่งพักนะไม่งั้นก็จะเกิดอาการโมโหหรืออะไรทำนองนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดอาการโมโหผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวต่อไปเอา Enderman อุ้ยเอาเผลอกดตี นี่ Enderman นี่แล้วก็ tame ได้แล้วก็เดี๋ยว เอาซอมบี้มา เอ้า ไม่ต้องใช้คาถาเหรอ นั้นแสดงว่า คาถาเอาไว้ใช้กับ skill อย่างเดียวเลยนะอันเนี้ย ก็นะ ตามนั้นแล้วดูดิเวลมันก็ไม่ได้ขึ้นเร็วหรืออะไรขนาดนั้นนะ เริ่มเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมยังหวาดกลัวอยู่ล่ะ เนี่ยเราสามารถสั่งให้นั่งพักได้นะ โอเคฮะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ ตัวนี้ก็ได้โอเค สรุปนะมันได้เกือบทุกตัวแหละฮะ นี่ เรียบร้อย แจ่มดีส่วนจะเก็บเวลเร็วๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเก็บเวลเร็วๆได้นะ อาจจะต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าเขาเรียกว่าไงอะ จนกว่าเวลจะครบอะซึ่งโอ้โหเวล10นี่ก็น่าจะนานอยู่นะเพราะอันนี้ก็ดูดิเวล2เอง แล้วก็อีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน นี่ฮะโอ้โหลองตัวใหญ่เลยเอ้ยนี่ฮะ โอ้โหยังแจ่ม ดูดิ คือใครเป็นสายแบบชอบอะไรแบบเนี้ยผมว่าน่าจะชอบแอดออนตัวนี้กันนะ แจ่มมากเลย เจ๋ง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  ผมชอบที่แบบยังไงอะชอบตรงที่แบบ พวกม็อบพวกนี้ช่วยเราตีด้วยอะ โอเคผมสำหรับ add-on Mob Pets ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอใหม่กันหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย